Canva เปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมานะคะ ทำการเพิ่มข้อมูลและตกแต่งสไลด์ที่ต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ วันนี้นะคะจะสอนการตั้งค่าเวลาเพื่อการฝึกซ้อมบรรยายนะคะ ในโปรแกรม Canva ค่ะ ให้คลิกที่ Present นะคะ จากนั้นนะคะ คลิกที่จุดสามจุดค่ะ และคลิกที่ Show Time นะคะ ก็จะมีเวลาขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเปลี่ยนเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ อันนี้ตั้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้คลิกที่ Start ได้เลยค่ะ เวลาก็จะนับถอยหลังลงไปแบบนี้นะคะ ในขณะนี้นะคะเราสามารถฝึกพูดฝึกซ้อมในหน้าสไลด์นี้ได้เลยค่ะ ตามเวลาที่เราตั้งไว้นะคะค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เวลาก็จะขึ้นเป็นศูนย์ศูนย์แบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะคือการตั้งเวลาเพื่อการฝึกซ้อมบรรยายของโปรแกรม Canva ค่ะ